คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เราอยู่กับเกม Yulgang Global นะครับผม เกมนี้นะครับยังอยู่ในกระแสนะครับ เปิดมาเมื่อวันที่ 1 เมษายนนี้นี่ผ่านมาแค่ 3 วันนะ แล้วก็ผมมารีวิวนะครับ เกมนี้ติดตั้งได้ทั้ง iOS และ Android และเล่นผ่านมือถือได้แล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยตอนนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่อง chain ละนะครับ เพราะว่าเกม หลาย ๆ ค่ายนะครับ เริ่มสร้างกระเป๋าของตัวเองนะครับผม แล้วหลังจากนี้มันจะมีเกมดีๆอย่างเงี้ยออกมาอีกเยอะมากๆนะครับ เท่าที่ผมดู ซึ่งขอบอกเลยนะครับ เกมโยกังภาคนี้เล่นแล้วได้รับเงินด้วยนะ ระบบง่ายไม่ได้ยากนะครับ เล่นตั้งแต่เลเวล1ไปเลย ความซับซ้อนของตัวเกมแทบจะไม่มีเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ ตามการสอนของเขานะครับ พอเราเก่งในระดับหนึ่งแล้วอ่ะเขาจึงจะค่อยๆให้เราเล่นเองนะครับ ระบบการสอนก็จะถูกนำออกไป สิ่งที่สำคัญที่เรามาเล่นเกม NFT คือเราอยากจะ earn เงินถูกไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ซึ่งการ earn เงินนะครับ เราจะต้องเลเวล 40 ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราต้องไปขุดแร่คริสตัลนะครับผม แล้วมาแลกเป็นเหรียญ TIG นะครับผม หลังจากนั้นเราก็แลกเป็นเหรียญหลักของกระเป๋าตังค์ก็คือ VMAX นะครับ VMAX Credit กับ VMAX คือเหรียญเหรียญเดียวกัน แต่เหรียญ VMAX Credit ยังอยู่ในระบบของเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ถูกดึงเข้าบล็อกเชน หลังจากที่เรามีเครดิตปุ๊บ เราแลกเป็นเหรียญ VMAX ปุ๊บ เราก็สามารถเอาเงินออกได้โดยทันที โดยเหรียญ VMAX มีอยู่ใน CoinGecko CoinMarketCap แล้วก็ PooCoin นะครับ นี่คือเหรียญตัวนี้เลย ณ เหรียญ VMAX ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 147 บาทจุด7 148นั่นแหละนะครับ ณ วันที่ 3 เมษายน ปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าเล่นเกมได้ฟรี ขอย้ำว่าฟรีนะครับผม และ พอตัวเลเวล 40 ปุ๊บนำไปขุดแร่นะครับ แล้วก็ earn เงินมาได้ ยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งขุดแร่ได้เร็วเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการถอนเงินนะครับ ผมขออนุญาตทำในคลิปต่อไปนะ วันนี้จะมาแค่รีวิวเกมนะครับ อันนี้คือเกมที่ on อยู่บน VMAX นะครับ จะเห็นได้ว่ามีหลายเกมเลย ซึ่งนี่แหละคือความน่าสนใจนะครับทำกระเป๋าตังค์เดียว หลังจากนั้นก็เล่นเกมบนค่าย VMAX และคิดดูสิ ถ้าเพื่อนๆเล่น 3-4 เกมมีเวลาว่างจะ earn เงินได้เท่าไหร่ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปติดตั้งตัวเกมกันเลยดีกว่า ลิงก์ดาวน์โหลดตัวเกมผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเพื่อนๆจะเจอปัญหาเหมือนผมไหมนะ เพราะว่าวันแรกๆครับ ผมดาวน์โหลดผ่านไอตัว nox นะครับ กับ BlueStacks ไม่ได้ค้นหาแล้วไม่เจอ ผมจึงดาวน์โหลดผ่าน Google Play นะครับผม พอติดตั้งเสร็จปุ๊บใน nox นะครับ มันถึงจะเห็นเพราะผมเลือกแบบเป็นมือถือนะครับผม แล้วก็ตัว nox ของผมนะครับกับมือถือมัน sync กัน มันก็เลยมองเห็นนะครับ ทีนี้พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เตรียมเข้าเล่นได้เลยนะครับ ใครสายฟรีนะครับ แล้วก็ต้องการเล่นเพื่อหารายได้นะผมแนะนำให้ดาวน์โหลด nox ดีกว่านะครับ เพื่อที่จะติดตั้งไอตัวโยกังหลายๆตัว เพื่อทำการที่จะ on พร้อมกันและขุดแร่นะครับผม เมื่อกดเข้าเล่นเกมนะครับผมมันจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเราก็กดตกลงไปก่อนตามเงื่อนไขของเขาที่เขากำหนดนะครับแล้วมันจะทำให้ดาวน์โหลด patch นะครับพอดาวน์โหลด patch เสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็ล็อกอิน ID สำหรับผมล็อกผ่านGoogle นะครับผมเพราะผมมี ID เพื่อเล่นเกมอยู่แล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆสะดวกตัวไหนเพื่อนๆก็ล็อกอินตัวนั้นได้เลยนะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าเป็นโซนเอเชียหรือว่าโซนยุโรปนะครับเราก็เลือกโซนเอเชียไปนะครับเพื่อเจอเพื่อนๆด้วยกันนี่แหละที่เป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนจีนแถวนี้แหละครับ พอเราเข้ามาหน้าตัวเกมนะครับผมก็จะมีหลายสายเลยนะครับประกอบด้วย นักดาบนะครับกระบี่นะครับทวน archer พระ assassin ลอบฆ่าครับ assassin แล้วก็พวกนักเวทนะครับผมโดยตัวละครนะครับจะสร้างได้ทั้งชายและหญิงนะเพื่อนๆชอบตัวไหนเพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับโดยส่วนตัวแล้วถ้าเล่นเพื่อเอาเงินก็ผมมองว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ สามารถเลือกตัวไหนก็ได้เพราะ skill มันก็คล้ายๆกันหมดนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆตั้งใจนะครับจะเล่นตัวหลักเพื่อนๆก็ลองดูอีกทีนึงนะครับว่าตัวไหนเพื่อนๆจะชอบเล่นจะได้เล่นได้นานๆแล้วตัวไหนจะเล่นหาเงินก็เดี๋ยวค่อยไปสร้างอีกทีนึงก็ได้แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเล่นเพื่อหาเงินให้ตัวหลักก็ได้นะครับผมเกมนี้เลยมีความหลากหลายนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถกดตั้งชื่อได้เลยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเกม โดยผมขออนุญาตเลือกเป็นทัวร์แล้วกันนะเพราะว่าผมชอบตอนที่ผมเคยเล่นตอน สมัยก่อนนู้นเลยนะครับบน PC โอเค BBC ไปลุย เห็นไหมครับมันก็จะให้เล่นตาม quest เลยนะครับ quest อยู่มุมบนขวามุมบนซ้ายนะครับผมก็กดไปเลยมี quest หลักกับ quest รองเห็นไหมครับทำไมตัว BBC มันไม่หล่อมาในรูปเมื่อกี้วะ ทีนี้ครับก็กดไปเลยแล้วก็กดรับของนะครับผม เล่นไปตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะสอนนะครับเห็นไหม quest ข้างล่างนะครับเป็น quest รองมันก็จะบอกว่าต้องควรทำก่อน8 นาทีเพื่อจะได้รับของชิ้นหนึ่ง นี่เรากดตามมาเลยกดเน็กๆไปเลยนะครับผม ง่ายครับไม่ยากสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับให้กดคลิกรูปตัวละครซ้ายบนนะครับผมก็จะมีนะครับรูปเฟืองนะครับให้ตั้งเห็นไหม setting กดเข้าไปครับเปลี่ยน English เป็นไทยนะครับกดยืนยัน จบเรียบร้อยรอสักครู่นะครับ เข้ามานะครับผมเมนูต่างๆก็จะเป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหมกดเลือกเซิร์ฟเวอร์เข้าเกมก็เป็นภาษาไทยจาก Enter Game นะครับผม ในส่วนต่างๆนะครับของตัวเกมก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจพวก quest นะครับ การหาตี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับผมข้อมูลต่างๆเห็นไหมโบนัสมีอะไรเห็น TIG ไหมตรงนั้นแหละที่เราจะต้องเลเวล40 ก่อนถึงจะไปเคลมเงินได้นะครับผมนี้ผมจะสอนเซตค่าใน ตัว nox นะครับผมให้กดที่แถบเมนูของตัวคีย์บอร์ดนะครับลากตัว d d ไปนะครับผมแล้วก็ลากตัวคลิกเมาส์ไปแล้วก็กด save เท่านี้ก็สามารถที่จะบังคับเองได้แล้วนะครับดูนะแต่ผมกด W ให้ดู เห็นไหมบังคับได้แล้วนะครับซึ่งง่ายมากนะครับผมจบนะครับวิธีการเซต เอาละผมพูดพื้นฐานไปเกือบหมดแล้วนะครับ ใครไม่ทันก็ลองย้อนดูใหม่นะครับผม เอาเป็นว่าผมขอบอกเทคนิคของเกมเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมากเพราะแบบมันคล้ายๆกันหมดเนาะเกมพวกนี้มันเกมมือถือด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับผมเกมนี้นะครับใน 10 ข้อที่ผมลองสรุปมานะ1ของนะครับง่าย พอตีเสร็จปุ๊บเด้งเข้าตัวละครนะครับผม สองการเล่นนะครับ มันจะมีการปลดล็อกตามระบบต่างๆ เมื่อเลเวลถึงนะครับผมให้รู้แค่นี้นะครับผม3มีระบบนะครับเติม VIP แล้วก็ระบบเดือนนะครับผมซึ่งถ้าต้องการเล่นจริงจังอ่ะผมว่าควรเติม ไม่นั้นคุณเล่นไม่ทันคนอื่นหรอกนะครับ3ระบบนี้แล้วนะครับ4นะครับมีระบบของฟรี login รายวันนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับที่ต้องล็อก5นะครับการเติมเงินตัวละครจะทำให้เก่งขึ้นมากนะครับผมถ้าผู้เล่นเป็นสายเติมเงินนะครับควรดูการเติมสะสมยอดนะครับเพราะว่ามันจะมีนะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นี้มันจะได้ของถ้าเติมเป็นอันดับที่1 2 3อย่างเงี้ยครับไม่ควรไปเติมแข่งกับคนอื่นถ้าไม่คิดว่าจะไปแข่งกับเขานะครับควรที่จะรอให้มันโฟโม่หมดก่อนหรือว่าพวกสายเติมเจ๋งๆแบบเติมเงินแสนหรือว่าเป็นหมื่นอ่ะหมดก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณค่อยเติมไปนะครับ มันก็จะมีของให้แจกเนี้ยตลอดอยู่แล้วนะครับสิ่งเนี้ยที่คุณต้องรู้นะครับส่วนข้อ6นะครับยิ่งเราใส่อุปกรณ์ดีๆเยอะครับค่า power หรือค่าพลังลบอะตัวละครจะสูงมากเพราะฉะนั้นน่ะพยายามใส่ให้ตรงสายนะครับเล่นสายในใส่งั้นอย่าใส่มั่วเพราะถ้าใส่มั่วหาของแต่ดีๆมาใส่เช่นของส้มของอะไรอ่ะคุณอาจจะเจอเวลาคุณไป PVP คุณจะไปเจอพวก arena โหดๆนะเพราะว่าตัวพลังลบของคุณมันสูงนะครับแต่ถ้าคุณเลือกเน้นๆเฉพาะค่าเฉพาะทางของคุณน่ะมันจะทำให้คุณน่ะพลังลบไม่สูงมากใช่ไหมครับแล้วก็เจอกับคนที่ ถือพลังลบใกล้เคียงกันนะครับมันก็จะทำให้คุณอ่ะดูโดดเด่นกว่า ผมบอกนี้ดีกว่านะครับเทคนิค แล้วก็7นะครับ ถ้าคุณจะเริ่มเล่นน่ะเกมโยกา คุณต้องหาเวลาว่างอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับผมเพราะอะไรเพราะมันมี quest ที่เป็น quest หลักและเป็น quest จำกัดอยู่ quest ล่างคุณเห็นไหม ถ้าคุณเล่น quest หลักเสร็จปุ๊บแล้วคุณหายไปแล้วคุณกลับมา quest จำกัดอะเวลามันจะหายไปด้วยนะแล้วคุณจะไม่ได้ของชิ้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นควรหาเวลาว่างเลยเพื่อที่จะมาเล่นข้อ7นะครับผม ข้อ8ถ้าคุณมาเล่นเกมมือใหม่เลยไม่เคยเล่นเกมมือถืออะไรเลยนะครับสิ่งที่คุณต้องดูเลยจุดแดงๆนะครับให้คุณกดตรงจุดแดงๆมุมขวาบนนะครับให้หมดเพื่อที่จะเล่นให้ครบรับของให้ครบนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอัปเกรดตัวละครให้ครบ นี่แหละครับ การตีบวกนะครับข้อ9มันจะอยู่กับตัวละครไปเลยนะครับมันจะไม่ได้อยู่กับชุดเกราะหรืออาวุธเพราะฉะนั้นนะคุณสามารถตีได้เต็มที่ตีปุ๊บนะครับช่องในการบวกมันจะอยู่กับตัวละครของคุณนะครับผม ข้อ 10 นะครับ ทุกเมนูนะครับ เกือบทั้งหมดของเกมนะครับ จะอยู่ที่หน้าตัวละครนะครับผม ถ้าหาอะไรไม่เจอให้กดที่รูปหน้าตัวละครก่อนนะครับ เพื่อเข้าไปยังเมนูต่างๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับมือใหม่ผมก็หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะเล่นได้แล้วแหละ ถ้ารู้ 10 ข้อนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนแล้วพบกันใหม่นะครับ